อะไรอะไร
ไปแล้วลูกถอยอีกนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดเดียวโอเค
Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me.
โอเค สื่อสารอะไรลูก
แบบคือแบบเป็นการมองตาครับแบบไม่แบบ ประมาณว่า แบบไม่มีเคยมีใครมองแบบเนี้ยแล้วก็ไม่เคยที่จะมองใครแบบเนี้ยครับประมาณเนี้ย
โอเคครูเข้าใจความหมายของเพลงแต่พี่ครูอยากรู้ว่าที่พี่ถังพูดเนี่ย
ใช่ ครับ
ต้องการอะไรจากคนต้องการอะไรจากคนที่เรากำลังสื่อสารคำคำนี้ออกไปเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงต้องมาร้องเพลงนี้ไม่ใช่บอกอ๋อผมอยู่ AF ครับเขาให้โจทย์มาผมก็เลยต้องมาร้อง
แบบอยาก
หน้าที่ของเราอะค่ะคือจินตนาการ
ครับ
อย่างสมมุติอย่างในกรณีของ Colors of the Wind อย่างเงี้ยชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างครูยกตัวอย่างเช่นว่าเกิดอะไรขึ้นคนหนึ่งคนกำลังจะมาทำร้ายพื้นที่ที่เรารัก
ครับ
แล้วเราขอให้เขาหยุด นะฉะนั้นการที่คนเราจะร้องเพลงขึ้นมาได้อย่างในละครเพลงหนูรู้ไหมเด็กๆเคยดูละครเพลงไหมลูก musical เนี่ยเวลาคนหนึ่งคนจะเริ่มร้องเพลงมันร้องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่สามารถพูดออกมาได้ มันทนไม่ไหวแล้ว มันต้องออกมาเป็นขับขานนะคะมันไม่สามารถพูดได้เป็นภาษาคนแล้ว ฉะนั้นมันถึงจุดอะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจึงทำให้เขาเปล่งเสียงร้องออกมา ฉะนั้นการที่เราจะมาร้องเพลงนี้ ลองคิดเล่นๆว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับแบบ
แล้วหนูถึงอยากร้องเพลงนี้แล้วร้องเพื่อให้คนที่หนูร้องให้เนี่ยรู้สึกอะไร
ประมาณว่าแบบ อยากให้เขารู้ว่าแบบ เราแบบรู้สึกดีกับเขาอะไรเงี้ยครับผม ประมาณเนี้ยครับ
แล้วทำไมอยู่เราถึงร้อง เกิดอะไรขึ้น
ก็รู้สึกครับ
คนเราไม่มีใครจู่ๆรู้สึกนั่งอยู่รู้สึกดีกว่าไม่มีนะลูกมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างกระทบ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราจึงรู้สึกทุกคนต้องมีฟางเส้นสุดท้ายเสมอ นะคะเช่นสมมุติครูเงาะ เดินเข้ามา แล้วบอกว่า เงียบ สมมติครูเงาะพูดคำนี้ บางคนก็ตกใจนึกว่าโดนด่านะคะสมมุติครูเงาะพูดว่าเงียบ ครูเงาะไม่ได้เดินมาแล้วก็เงียบ ถูกไหมลูก
ครับ
แต่ครูเงาะเข้ามาแล้วเจอว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เกิดอย่างที่หนึ่งคนที่หนึ่งคุย ก็ยังโอเคคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เนี่ยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทนไม่ไหวแล้วเงียบถึงออกไปอะไรทำให้เราอยากร้องเพลงนี้ลูก หมายถึงว่า สมมุติตัวเองเป็นตัวละครในเพลงนี้ อะไรที่ทำให้ตัวละครในเพลงนี้เขาอยากร้องเพลงนี้ลูก
อะไรเหรอครับสงสัยจะชอบเขามั้งครับ
อะไรนะลูก
ชอบมั้งครับ
สงสัยจะชอบเขา
ใช่
สงสัยจะชอบโอเค
อยาก
เลือกเลยลูก
อ่าน
นะคะคำที่เราจะต้องตัดออกจากพจนานุกรมการเป็นนักแสดงและศิลปินคือ สงสัยประมาณว่าแบบว่าอาจจะแนวว่าไม่แน่ใจนะครับ
อาจจะ
ชอบเขาครับ
แถวนี้
คำที่ไม่เพราะอะไรรู้ไหมลูกทำไมถึงไม่ให้ใช้คำพวกนี้ ไม่ชัดเจนไม่แน่ใจสำคัญที่สุดเลยคนที่พูดคำลักษณะกลางๆอ่ะ จะไม่ได้รับผิดชอบคำที่ตัวเองพูด 100% สมมุติครูง้อบอกว่า ก็มีคนเดินมาเมื่อกี้ ประมาณแบบ2 คน 3 คนประมาณ 3-4 คนนะคะ ครูง้อสามารถผิดได้ทันทีเพราะครูง้อไม่ได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่ครูง้อพูดแต่ถ้าครูง้อบอกเมื่อกี้ที่ครูง้อเห็นนะ3 คน ต่างกันเลยนะคะ งั้นเวลาเราจะไปดูงานศิลปะค่ะงานของเขาทุกจุดมันถูกคิดไว้แล้ว คือเขาอาจจะไม่ได้คิดในระหว่างทำสมมติเขาทำปุ๊บเขาดูในจังหวะที่เฮ้ยจังหวะเนี้ยสวยค่ะตรงนี้เขาเติมตรงนี้เขาดูนี้เขาไม่ได้แบบเอาประมาณว่าสีนี้ลงไปก่อนแล้วกันเอาประมาณว่าสีนี้ลงไปด้วยประมาณอีกทีเละตุ้มเป๊ะ เข้าใจไหมคะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะมาฝึกกันดีมากที่ถังพูดออกมาแล้วจริงๆไม่ใช่ถังคนเดียวที่พูดหลายคนพูดครูลืมที่จะบอก
ครับ ครับ
จำไว้ว่าคำเหล่านี้เลิกใช้ได้เลย
ครับได้ครับ
นะคะบอกครูมาเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็แบบ เกิดอะไรขึ้นประมาณในเพลงใช่ป่ะครับ
ไม่ประมาณในเพลงเกิดอะไรขึ้นในเพลงครับ
ในเพลงใช่ไหมครับ อ๋อประมาณแบบ
ไม่ประมาณครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เจอคนคนหนึ่งครับ
ครับ
แล้วเราได้แบบไปมองตาเขาอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบทำให้เราแบบรู้ว่าแบบ ไม่มีใครแบบ เคยมองเราแบบเนี้ยครับ
คนคนนั้นมีอยู่จริงในชีวิตถังไหม
คนคนนั้นเหรอครับ มีครับ
มีคนหนึ่งคน
ครับ
ที่ถังอยากจะร้องเพลงนี้ให้จริงๆถูกไหมลูก
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ครูถามเพราะว่าครูไม่อยากให้ถัง คิดว่า มีคนหนึ่งคนแล้วผมก็ร้องเพลงนี้ให้เขา เพราะว่าผมชอบเขาแล้วเขาก็ดีกับผมอันนั้นมันเป็นความคิดที่เป็นตรรกะ
ครับ
แล้วเวลาเราคิดอะไรที่เป็นตรรกะไม่เคยได้ความรู้สึกสักอย่าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ถังมีบอกว่ามีครับมีคนหนึ่งคนที่ผมอยากร้องเพลงนี้ให้เขาอยากให้เขามีรอยยิ้มอยากให้เขาอยู่กับผมตลอดอยากให้เขาสัญญาว่าเขาจะอยู่ตรงนี้กับผม
ครับ ครับ
มันมีคุณค่ามากกว่า
ครับ
เข้าใจไหมคะ
ครับ
โอเค ครูบิว
เรารู้สึกว่าตอนที่ถังร้องอ่ะถังยังเห็นบุคคลคนนั้นไม่ชัด ความต้องการบางเบามากแต่เหมือน
ครับได้ครับ
ถังกำลังพยายามทำตัว sweet อะ entertain ให้ดู
Entertain
sweet ให้ดูแบบร้องมาแต่สำหรับเราดูแล้วเราไม่รู้สึก ถึงความซึ้งของเพลงนี้เลยจริงๆเพลงนี้ถ้าร้องแล้วมีบุคคลที่จะร้องให้จริงๆมันซึ้งมากเลยนะ
ใช่ค่ะ คือคนคนนี้อาจจะไม่ต้องเป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นมิตรภาพก็ได้
อืม
มิตรภาพของเพื่อนเราทุกคนก็ได้ อาจจะเป็นคุณแม่คุณพ่อใครก็ได้ที่บางสิ่งในสายตาของเขาอะทำให้แบบ ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
สายตาที่เขามีมองมาที่เราเรามั่นใจ สายตาของเพื่อนๆทุกคนที่มองมาแล้วแบบเฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้นะ เป็นคนที่เติมให้ชีวิตของเรามันสมบูรณ์อะ
ครับ
มันมีความหมายกว่าค่ะ
ครับ
เราไม่ชอบฟังเรื่องของคนอื่น เราชอบฟังเรื่องของคนที่คนนี้เป็นเจ้าของเรื่องจริง
ครับ
นะครับ โอเคค่ะเข้ามา คนต่อไป
เอาเลยค่ะ